คันนี้ก็จะเป็น Vios Gen 1 ครับ เป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc VVT-i เกียร์ออโต้ 4 สปีดครับ คันนี้จะเป็นตัว E นะครับ ซึ่งเป็นตัวรองท็อปของรุ่นนี้นะครับ Vios รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นก็คือตัว J แล้วก็ตัว E แล้วก็ตัว S ส่วนตัว G นะครับ จะอยู่ในบอดี้ของ Gen 2 ครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูรถคันนี้นะครับ รถคันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมครับ รถไม่มีอุบัติเหตุที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ ผมก็ได้มีโอกาสมาพักครับที่โรงแรมบ้านไม้ใหญ่ณเชียงคานครับผมบอกได้เลยนะครับว่าที่นี่นะครับห้องพักสะดวกสบาย แล้วก็ที่จอดรถสะดวกสบายครับแล้วก็ที่สำคัญราคาถูกมากๆครับแล้วก็ราคาจับต้องได้ครับห่างจากถนนคนเดินเพียงแค่ไม่กี่ก้าวนะครับผมแนะนำเลยนะครับห้องพักสวยมากนะครับมีทั้งอาหารเช้าบริการ แล้วก็จะมีทั้งมอเตอร์ไซค์บริการ แล้วก็จะมีจักรยานบริการให้ปั่นเที่ยวสนุกๆด้วยครับบรรยากาศก็ดีครับ เดี๋ยวผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับที่พักแห่งนี้นะครับโรงแรมบ้านไม้ใหญ่ณเชียงคานครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ด้วยนะครับหน้าคลิปนี้เลยนะครับโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีรถสวยๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะรีวิวคันนี้ให้ดูแบบละเอียดละเอียดครับตั้งแต่แม้กระทั่งห้องเครื่องด้านหน้าด้านหลังนะครับด้านในภายในแล้วก็เสาประตูต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยครับสำหรับรถยนต์ Toyota Vios คันนี้ครับเป็นปี 2004 จดทะเบียนตรงปีครับเป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc VVT-i ครับเป็นตัว E ครับตัวรองท็อปนะครับคือตัว E นะครับรุ่นนี้นะครับที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับมันก็มีตั้งแต่ตัว J แล้วก็ตัว E แล้วก็ตัว S นะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัว G เนี่ยเป็นตัวท็อป มันก็จะอยู่ใน Vios Gen 2 นะครับคันนี้บอดี้สวยมากครับแล้วก็สีสันเนี่ยค่อนข้างที่จะ 100%ครับเพราะว่ารถได้เคลียร์สีมาแล้วนะครับเป็นรถฝากขายครับรถรุ่นพี่ฝากขายครับเป็นรถเดิมทหารใช้ครับมาพร้อมกับล้อแม็ก 15 นิ้วด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องครับว่าห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนเราไปดูห้องเครื่องกันเลยครับเรามาดูห้องเครื่อง Toyota Vios คันนี้ครับอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่ารถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc VVT-i ครับเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะครับที่พัฒนามาจากเครื่อง 4A เป็นเกียร์ออโต้ 4 สปีดครับคานหน้าเดิมครับติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมดนะครับติ๊กเกอร์บอกปริมาณ หรือคำเตือนต่างๆ บอกปริมาณน้ำยาแอร์อะไรยังอยู่ครบหมดนะครับบอกเบอร์น้ำยาแอร์มาดูด้านขวาของตัวรถครับติ๊กเกอร์บอกมาตรฐานนะครับมกจากโรงงานโตโยต้ายังอยู่ครบครับเพจเดิมครับยังอยู่ครบครับแล้วฝาตรงนี้เดี๋ยวซื้อเปลี่ยนให้นะครับฝาไม่แพงนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าจบก่อนเดี๋ยวผมหาใส่ให้แล้วกันนะครับแล้วก็เม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดครับรถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนสีห้องเครื่องเดิมจากโรงงานครับมาดูด้านซ้ายของตัวรถครับด้านซ้ายของตัวรถก็เม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดนะครับนี่รถไม่มีอุบัติเหตุครับผมการันตีเลย1,000,000%ว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับผมการันตีครับสำหรับไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟหน้าแท้จากโรงงานครับ นี่ เป็นของสแตนเล่แท้นะครับของ Toyota นะครับบริษัทนี้จะผลิตให้แบรนด์หลาย ๆ แบรนด์แม้กระทั่งของแบรนด์ Honda นะครับเขาก็จะผลิตให้ด้านซ้ายนะครับไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแท้จาก Toyota ครับนี่ครับโลโก้ Toyota ก็ยังอยู่ครบหมดครับ ก็ถือว่าโอเคนะ เหมือนกับพ่นเคลือบฟิล์มมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ มันอาจจะเหลืองแค่นี้แหละ หรือว่าอาจจะเหลืองกว่านี้เดี๋ยวผมลองดูให้อีกทีนึงนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับด้านหน้านะครับ กันชนก็ชิดครับ กันชนชิดเพราะว่ารถคันนี้เป็นทรวดทรงเดิมนะครับทรวดทรงเดิมหมายถึงว่า body ตัวถังเดิม รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังกันก่อนครับไป โอเคครับ เรามาดูด้านหลัง Vios คันนี้บ้างครับ คันนี้นะครับก็จะเป็นตัวซูลูน่านะครับรุ่นซูลูน่าแล้วก็จะเป็น Vios โลโก้เดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายของตัวรถนะครับ ก็จะเป็นตัวเครื่อง 1.5e VVT-i ครับ รถคันนี้มี wing หลังมาให้ด้วยนะ รถก็จะดูมีมิติขึ้น แล้วก็จะดูใหญ่ขึ้นนะครับ รถจะดูมีทรงมากขึ้นนะครับมาดูด้านท้ายของตัวรถกันบ้างครับ ฝาหลังนะครับก็จะเป็นฝาหลังเดิมจากโรงงานครับน็อตฝาหลังไม่เคยขยับครับน็อตไม่เคยถอดนะครับ ก็ถือว่าสวยมากนะครับ แล้วก็จะมีรอยปั๊มเดิมจากโตโยต้าก็ยังอยู่ครบครับ ด้านซ้ายของตัวรถนะครับ พับเดิมอาร์คเดิมครับ รถก็จะมีเคลียร์สีมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ อันนี้พับเดิมอาร์คเดิมจากโรงงานครับ รถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับ ผมการันตีเลย1,000,000%ครับ นี่ครับด้านขวาของตัวรถครับพับเดิมอาร์คเดิมจากโรงงานครับ ก็ยังอยู่ครบหมดครับ รอยต่อเดิมจากโรงงานครับ ด้านหลังนะครับ ช่องเก็บสัมภาระก็ถือว่าสวยงามนะครับ นี่ครับสะอาดมากนะครับ แล้วก็ช่องเก็บยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่ก็ยังอยู่ครบหมดครับนี่ ยางอะไหล่ยังอยู่ครบหมดครับ ไม่มีรอยเจาะถังแก๊สนะครับสำหรับตัวด้านหลังข้างบนนะครับ ไม่มีนะฮะ โอเคครับ นี่ครับ ช่องเก็บสัมภาระสวยนะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ทรงดีครับ มาพร้อมกับล้อแม็ก 15 นิ้วครับ เดี๋ยวผมถ่ายภายในให้ดูแล้วก็เสา A เสา B เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูให้หมดเลยนะครับ ว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหน เราไปดูด้านในกันเลยครับไปสำหรับด้านในของตัวรถคันนี้ครับสำหรับรถคันนี้นะไมล์201,000ครับ210,000กิโลครับ มาดูภายในกันก่อนครับ ภายในก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับพวงมาลัย power แอร์เย็นนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ เดี๋ยวผม test ระบบไฟฟ้าให้ดูครับ ดูภายในกันก่อน นี่ครับ โอเคนะ รถสตาร์ทง่ายครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ สตาร์ทเครื่องอยู่เนาะ แล้วก็เปิดแอร์นะครับ แอร์เย็นนะ นี่ครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นมาก ระบบไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ ได้เปิดแล้วก็เดี๋ยวลอง test ระบบปรับข้างไฟฟ้าให้ดูนะครับ นี่ครับ ขึ้นลงซ้ายขวาใช้งานได้ครบหมดนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยคอนโซลสวยครับ นะครับคอนโซลสวย
กระจกคันนี้ใช้งานได้ครบครับ แล้วก็ปรับทัศนวิสัยนะครับ ก็ใช้งานได้ครบครับ คันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับสำหรับกระจก อ่ะโอเคครับ
พวงมาลัย power ครับใช้งานได้ดีนะ นี่ครับ พวงมาลัย power ใช้งานได้ดีครับ นี่ครับ อัตราเร่งดี โอเคนะก็ถือว่าโอเคครับรถสำหรับรถยนต์คันนี้เครื่องดีครับ เครื่องมันสดมากนะครับคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับภายในสวยครับก็จะมาพร้อมกับลายไม้ที่มาจากโรงงานนะครับของ Toyota ครับเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานครับภายในสวยนะครับเพราะว่าเจ้าของรถเนี่ยดูแลดีมากนะครับแล้วก็กระจกด้านหลังนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับทั้งสองข้างนะครับขึ้นลงสะดวกครับรถไม่มีติดขัดนะเรื่องกระจก ก็ถือว่าโอเคนะ นี่ครับประตูปิดนุ่มทุกบานครับสำหรับประตูนะครับปิดนุ่มทุกบาน นี่ครับ รถบางๆครับรถบางๆ แล้วก็ไปดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้นะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดทุกเม็ดนะครับนี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมเนี่ยเป็นเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับสำหรับเม็ดอาร์คฝั่งนู้นก็เม็ดอาร์คครบแบบนี้เลย ผมจะให้ความรู้ไปด้วยนะครับว่ารถมือ2วิธีการดูนะครับเม็ดอาร์คมันสามารถทำได้ไหมทำได้ครับแต่ว่าไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับ แต่เราก็สามารถดูได้เลยนะครับ อันนี้รถยังไม่ทันได้ทำความสะอาดอะไรนะครับนี่ครับฝุ่นจะมีหน่อยนะครับก็จะมีฝุ่นหน่อยแล้วก็พับเดิมจากโรงงานครับ น็อตไม่เคยถอดนะครับนี่ น็อตไม่เคยถอดนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่ครับน็อตไม่เคยถอดครับแล้วก็พับเดิมจาก Toyota จะเป็นอย่างนี้ทั้ง4บานนะครับ จะเป็นอย่างนี้ทั้ง4บาน เสาเดิมนะครับเสาบาง เสาบางนะครับ ภายในสวยมากนะครับ เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างครับคันนี้เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับผมเพิ่งมาล้างเมื่อเช้านี้เองนะครับแล้วก็พามาดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับเสียงเครื่องยนต์นุ่มนะครับเสียงเครื่องยนต์ไม่มีเคกไม่มีเคกนะครับเสียงเครื่องไม่มีเคกตอนนี้ผมสตาร์ทรถอยู่นะครับส่วนล้อแม็กคันนี้นะครับมาพร้อมกับยาง15นิ้วครับเบอร์ยาง fitment ยางก็195 50 R15 ครับสำหรับรุ่นพิเศษหน่อยนะครับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นตัว E นะครับก็จะมีล้อดิสหลังมาให้ด้วยนะครับด้าน4ล้อนะล้อแม็ก RPF นะครับลายก็เป็นลายวัยรุ่นหน่อยนะครับก็ถือว่าคุ้มนะได้ล้อแม็กมาด้วย1ชุดนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะ พร้อมใช้นะครับรถคันนี้เดี๋ยวผมพร้อมบริการจัดส่งให้ครับถ้าเกิดลูกค้าจบนะครับเดี๋ยวผมมีบริการจัดส่งได้ให้ได้ครับถ้าต่างจังหวัดก็มีการบริการจัดส่งให้ได้ครับผมการันตีเลย 100% ครับ ว่ารถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับโอเคครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับก็จะเป็น Toyota Vios ปี 2004 ครับเป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc VVTi ครับแล้วก็เป็นปี 04 แท้จดทะเบียนตรงปีด้วยนะครับเป็นตัว E นะครับเป็นตัวรองท็อปของ Toyota รุ่นนี้ครับคันนี้นะครับผมก็เปิดราคาอยู่ที่ 129,000 บาทเท่านั้นครับรถหน้าเดิมภายในสวยครับเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ